ถาม ผู้บริหารโรงเรียนที่ยักยอกงบประมาณจะได้รับผลกรรมเร็วช้าแค่ไหน และอย่างไรครับ หน้าตาก็ดีท่าทางก็ภูมิฐานแต่หมอเนี่ยไม่ได้โกงงบประมาณโรงเรียนอย่างเดียวยังโกงเงินผ้าป่าโกงเงินฌาปนกิจศพอีกต่างหากผมก็ยังเห็นเขาอยู่ดีและเดินหน้าโกงต่อไปทั้งที่น่าจะได้รับผลกรรมไปแล้ว ตอบ นี่เป็นข้อสงสัยที่ชวนให้คนไม่อยากเชื่อเรื่องผลกรรมกันมากที่สุดคือ เลวขนาดเนี้ยไม่เห็นมันรับผลกรรมเสียที ลองคิดเพื่อความสบายใจก็แล้วกันนึกให้ออกว่าที่เขาหน้าตาดีท่าทางภูมิฐานแถมเป็นใหญ่ในระดับบริหารได้ อย่างน้อยชาติก่อนคงต้องมีดีมีพฤติกรรมที่น่าภาคภูมิและก็เป็นใหญ่ในการบุญบางอย่างอาจจะเคยเป็นแม่งานช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสอย่างต่อเนื่องซึ่งถ้าครั้งนั้นคุณเคยเกิดร่วมกับเขาและเห็นความมีน้ำใจของเขา คุณคงนึกแน่ๆว่าต่อไปเขาต้องได้ดีมีสุขมีความภูมิฐานมีความเป็นใหญ่แม้พลาดพลั้งทำชั่วไปบ้างก็คงไม่ให้ผลเร็วนัก และถ้าในชาตินั้นเขาก้มหน้าก้มตาทำดีแต่ไม่เห็นผลดีสักทีคุณคงนึกเอาใจช่วยอยากเร่งรัดให้เขาได้ดีเร็วๆ เมื่อผลยังไม่งอกเงยคุณก็คงนึกแค้นใจแทนและพานจะไม่อยากเชื่อว่าวิบากกรรมมีจริงเอา มาในชาติเนี้ย เขาเล่นบทตัวโกงไม่ใช่พระเอกและเรื่องของการโกงไม่ว่าจะเป็นงบอาหารกลางวันงบวัสดุการเรียนงบนักเรียนยากจนงบค่าพาหนะและอื่นๆ ทุกอย่างต้องเอามาคิดหมดไม่ตกหล่นถึงเวลากรรมเผล็ดผลเขาก็ต้องถูกเบียดเบียนเรื่องอาหารการกินเรื่องการเรียนเรื่องการเดินทางและทุกเรื่องที่เขาเคยทำมา อย่างไรก็ตามผลจากการเคยเล่นบทพระเอกทำให้เขายังต้องเสวยสุขอีกระยะหนึ่งกับการเป็นคนหน้าตาดีภูมิฐานและเป็นใหญ่ในระดับบริหารความรู้สึกคับแค้นใจของคุณไม่อาจไปบังคับบัญชากรรมให้ทำหน้าที่เร็วๆได้ สิ่งที่คุณทำได้และควรทำคือเป็นกลางวางอุเบกขาด้วยความเชื่อใจธรรมชาติว่าตัดสินทุกคนอย่างยุติธรรมเสมอ ทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วและต้องเสวยวิบากทั้งดีและชั่วตามระยะเวลาที่สมเหตุสมผล ตามแรงส่งของกรรมที่ทำไว้เสมอครับ